โอ้ อีกสองไม่ต้องห่วงเมื่อกี้กูว่าไอ้ตัน
เข้าเซฟเงี้ยได้ยากชิบหายได้โคตรยาก
หยุดรักฉันไว้แต่ใจ เธอก่อน เพียงไปความจะเลิกสนใจ ไอ้ไผ่ได้พันอีกแล้วเหรอ
ได้กูมาปุ๊บกูบวกพันเลยอ่ะ
แต่ไอ้โพสต์ไม่ได้กดตัวที่ไหนนะ
เออ
สวย สวยสวย
เอ้ยสวย
ตุ๊ดนะยะพี่ชายเยิบ พี่รับไม่ได้พี่ก็ไปก็ได้ผมไม่ซีเรียสกับใครเพราะผมตุ๊ดสุดใจ แขวนเมาส์สุดจอ
โง่ยี่ลูกกะหรี่ไอ้สัตว์พ่อมึงตายเหรอ
Yeah. Uh-huh. Hip hop music.
กูวางฮิปฮอปไว้บนหิ้งสำคัญซะยิ่งกว่าภารกิจ ไม่มีสะดีดสะดิ้งเขาว่ากูนิ่งกว่าใครซะอีก เด็กบางคนอยากเป็นตำรวจบางคนอยากเป็นสถาปนิกแต่กูแค่อยากร้องเพลงมั่วๆให้ได้ยินไปทั่วทุกสารทิศไม่มีเวลามาพูดพร่ำแต่มีเวลามาทำเพลง อยู่กันจนมืดค่ำในบรรยากาศที่วังเวงไม่ชอบกูแล้วมึงก็ไม่ต้องเสือกมาทำเป็นกันเองเพราะมีแค่กูและกูเท่านั้นที่กูจะย่านและยำเกรงอ้อแล้วก็อยู่กับจินตภาพที่วาดไม่ว่าหนทางจะดีร้ายมันคงจะยากที่ทราบอ้อเก็บความเก่าให้มีคุณค่าที่พลาดจนจะเป็นรุ้งสวยใสหรือฝนที่ไหลที่ราด ไม่ได้อภิเชษเป็นอภิชาตบุตรถึงแม้จะเปล่งประกายให้เป็นระนาบไปพาดทุกคาบสมุทรเที่ยวตามทางที่ตัวเราสนไปจนกว่าจะสุดและจงเฝ้าหาความหมายก่อนที่จะสายก่อนที่ฝนจะหยุด
ความรู้สึกสู่ฟ้าฟ้าแม่น้ำภูเขาทะเลดอกไม้ความรักไม่มีเหตุผล I got a hip hop for life.
ตราบจนวันสุดท้าย until the day I die.
เป็นเหตุผลที่เปลี่ยน สิ่งที่ฉันเป็นและส่องฟ้าตอนรับการกำเนิดระลึกเอาไว้เถิด ประเสริฐก็เป็นสัตว์ลงลงมีความฝันมีความรักและอีกล้านเหตุผลแยกคนออกจากสัตว์กูฝันใฝ่ในสุนทรียศาสตร์ลงไหลเมโลดี้เวลามันคุยกับจังหวะดนตรี
Multi-kill.
อ่ะฮะเหมือนออกซิเจนในอากาศ กูกดรีไวล์กับช่วงเวลาอนาล็อกเด็กผู้ชายธรรมดาทาหนึ่งกับคลาสเซ็ตและฮิปฮอปคือแรงดลบันดาล กูกดปุ่มอัดบันทึกการเดินทาง กูกดปุ่ม pause เวลาที่กูอยากหยุดพัก เวลาที่กูล้มกูกลับไปที่เพลงที่กูรัก เพลงแรกหน้าเอกจุดไฟความฝันกูกด play I love the music ความรู้สึกสู่ฟากฟ้าแม่น้ำภูเขาทะเลดอกไม้ความรักไม่มีเหตุผลอะไร Hip hop for life อ่ะตลอดจนวันสุดท้าย until the day I die คงเป็นเหตุผลที่เปลี่ยนสิ่งที่ฉัน
ตรึกตรองนานไม่กูลงมือสักพักกูลงปากไม่นานนักแวบกูพาผู้หญิงลงหาด
อุ้ย
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยได้แค่นี้
เอาไฟลนมือเอาใจลงรามพวกมึงได้ถึงกูแรปถึงแม้ว่ากูจะแก่งักสัสสัสนอนอยู่โรงพยาบาลไม่มีอะไรมากกูแค่อยากนำเสนอความคิดของกูไม่ใช่อะไรอะไรก็ไทยนำเสมอ
มึงเอ๋ออะไรของมึงเนี่ยโอ้
music อยู่เหนือการเมือง is always อุดหูให้ชะงักงานเพลงแรปจึงมักไม่ถูกใจคอเกย์บางคนอยากเป็น number one อันดับหนึ่งบนท้องฟ้าบางคนก็ทำเพื่อฝันจนท้องปั่นท้องบา